สวัสดีครับเถ่าเต้แขวเต้แอวยังหนุ่มสามทิดชาแนลไม่แล้วครับผม ครับมื่อนี้กลับมาผมมาพอกับสามทิดอยู่นี่ครับอยู่ดอนปูตานี่เนาะครับ ครับเช้านี้กะมาทักทายสบายดีกับพี่กับน้องเฮาอยู่นี่ครับอยู่ดอนปูตา หรือว่าดอนปะปูเฮานี่แหละครับ พอดีมาเกียกใกล้เกียกกาแล้วก็เลย พาพี่พาน้องมาเบิ่งบรรยากาศเยี่ยมชมบรรยากาศอยู่ในดอนปูตาเฮาเนาะครับ นี่ครับดอนปูตาก็ได้ หรือว่าอีปู หรือบ้านเนี่ยก็เอิ้นอีปูแล้วครับ ลมเลื่อนครับบรรยากาศอยู่นี่นี่ นี่ครับสามทิดพาพี่พาน้องมาเบิ่งกับเพราะว่าก็คือ มื้อวานนี้สามทิดก็ได้ ทำความสะอาด บอกง่ายๆก็สิเอา ก่อไผ่ก่อนี้ออกครับ เพราะว่ามันอยู่ในเขตบริเวณ ดอนปูตาเฮา ก็คือทาง หมู่บ้าน ทางพอผู้นำแล้วก็ทางคณะกรรมการ ทางผู้เฒ่าผู้โทเพิ่น ได้ ประชุมหารือกันนะครับว่าเพิ่นสิเอาเสาปูนนี่ครับมาอ้อม อ้อมดอนปูตาเฮา ให้มันเป็นสัดเป็นส่วนอ้อมไว้พอสังเขปนะครับ เพิ่นสิอ้อมแบบใด อ้อมแบบ ข้างล่างเป็นอิฐจักสองสามก้อนขึ้นไป หรือว่าเป็นลวดน้ำ ก็จังค่อยถ่าเบิ่งครับสามทิดก็สิอัปเดตให้เบิ่งเรื่อยๆ เรื่องนี้เพิ่นก็เว้ากันมาแต่โดนแล้วครับ สองสามปีแล้ว แต่ว่า เฮาก็ยังบ่ทันมี ปัจจัยหรือว่างบประมาณเนาะครับ ที่เฮาสิเอามาเฮ็ดได้เพราะว่าการที่เฮ็ดอีหยังมันก็ต้อง มีปัจจัยเนาะครับมันจะจังสิเฮ็ดได้ บัดทีนี้เพิ่นก็เลยมีข้อตกลงว่า สร้างเสาปูนมาเนี่ย หรือว่าเป็นลวดน้ำหรือว่าเป็นอิฐ ให้บ้านเฮาหรือว่าผู้ใดที่มีจิตใจ จิตจิตใจใส่ศรัทธาอยากร่วมทำบุญก็คือจองเสานะพี่น้องว่าง่ายๆจองเสานะครับเสานี่ต้นละหนึ่งร้อยห้าสิบบาท ก็ได้รับการตอบรับดีอยู่พี่น้องเสานี่ก็ ผู้ละต้นสองต้นก็บ่ได้ว่าบังคับว่าต้องเอาผู้ละเท่านั้นเท่านี้นะครับแล้วแต่เฮามีกำลังศรัทธาซ้ำใด เพิ่นก็บ่ได้ว่านะครับ เสานี่ก็น่าสิจองเกือบ ว่ามันครบว่ามันหมดทุกต้นแล้วล่ะครับ ก็สิมีลวดน้ำอาจสิมีปูนอีกนะครับเป็นอิฐอิฐครับว่ามันปูนอิฐ บ้านนี้ที่นี่สามทิดก็เลยสิมาเอากอไผ่กอนี้ออกให้เพิ่นครับเพราะว่ามันอยู่ในเขตบริเวณ ซึ่งกอไผ่กอนี้นะครับพอพอของสามทิดนี่แหละครับเป็นผู้ปลูกไว้ เพราะว่าตอนนั้น ตะกี้ตะกอนน่ะแต่รุ่นพ่อรุ่นแม่รุ่นพ่อ ผู้ย่าตายายเฮาเนาะครับ พอพ่อได้ปลูกไว้เพราะว่าเพิ่นก็เป็นจำเป็นหยังเนาะครับเป็นจำจำประจำอีปูอีญาเฮานี่แหละ มันก็ทีนี่มันก็ติดกับที่พี่สาวครับ เพราะว่าเพิ่นเพิ่นต้องอ้อมมามาตามในก่อไผ่นี่ครับมันมัน ก่อไผ่มันมันมันอยู่เขตแดนพอดีครับ ของ ไทยบ้านเฮาของ ราษฎรเฮานี่แหละครับนี่ นี่ครับเมื่อวานกับมาทำความสะอาดกับพี่สาวครับ ครับหน้าครับอาเพิ่นนั่นแหละครับนี่ก่อก่อไผ่ไผ่เลี้ยงนี่ก็สิเลี้ยวออกครับก่อไผ่นี่สามทิศเสียวออกหมดเลยครับ นี่ครับเมื่อวานได้มา เอาน้ำมันออกก่อน นอมันผู้ใดอยากได้ก็เอาไปกินไปเฮ็ดมันไม่สมไว้ครับนี่นี่ครับ นี่ครับกอมัน กระโดนแล้วครับถ้าเถาพอเราปลูกไว้กระโดนแล้ว เถาพอเรา บริยุน้ำนี่ก็เป็นสิบกว่าปีแล้วครับ นี่ครับนี่เกิดจังหลักหลักบันยังสิครับ แล้วก็สามทิศเสียเอา ต่อมันครับ นี่ก็จังสีก็เป็นหลัก หลักสนดมันครับนี่ มันสิเฮ็ดไว้ให้มันเป็นพอสังเขปเป็นรั้วรอบขอบชิดนะครับมันสิได้ เป็นสัดเป็นส่วน สามทิศเสียวต่อไม้ไผ่นี่ไว้ครับเพราะว่ามันมีประโยชน์อยู่เอาไว้ถ้าอ้อม หัวอ้อมสวน ไว้ถ้าอ้อม หัวอ้อมกล้วยนะครับ ย่ำเพื่อว่าสามทิศปลูกสิ่งปลูกของนะครับเพราะว่ามันมันทนทะเลพี่น้องต่อไผ่นี่ เขาเอาไปเฮ็ด เสานี่ทน ทนว่ามัน ห่วย บ่น้อยหนาเสาปูนคือกันละครับต่อไผ่นี่ครับ เพราะว่าสามทิศเคยเอาไปเฮ็ดอยู่ เราก็ถ้าถ้าเกิดเฮาบ่ได้เฮ็ดจังซี่มันแห้งมันหยังมาเฮาก็สามารถ ใส่เป็นเชื้อเพลิงเอาไว้ถ้าดังฟืนดังไฟให้ง่วยกล้วยหรือว่า เอาไว้ถ้าต้มข้าวโพดต้ม ใส่ประโยชน์อย่างอื่นได้ครับสามทิศก็เลยสิเอาเอาต่อไผ่นี่เนาะครับแต่ว่าเป็นล่ำมันจังซี่ครับ ไทบ้านเฮาผู้ใดอยากได้กะ สิให้เพิ่นครับสิตัดลงให้เพิ่น มื้อนี้สามทิศก็คือสิบ่ได้เฮ็ดซอยเพิ่นดอกครับ แต่ว่าก็บอกกับพี่สาวแล้วว่าถ้าบ่มีหมู่ก็บ่ต้องมาเฮ็ดเพราะว่ามันต้องอาศัยผู้ชายเนาะครับ หมู่บ้านก็มีสามทิศผู้ชายแล้วก็ผู้พ่อลุงผู้หนึงเฮ็ด สามทิศสิสิเฮ็ดมื้อมื้ออื่นครับมื้อนี้สามทิศสิไปทำงาน นี่ครับเพราะว่าลำมันก็หลายหลายพี่น้องนี่ ต้องเอาลำลงน้ำ แม่นเพิ่นบ่เฮ็ดอ้อม หัวอ้อมเสาปูนก็สิเป็นเตาออกอยู่พี่น้องกอไผ่ก่อนนี่เพราะว่ามันมัน มันค่อนข้างสิสิขยายออก ออกกินพื้นที่ไปกว้างแล้วก็ เวลาลมมาเนี่ยมันอันตรายพี่น้อง นี่คอกงัวพี่สาวก็อยู่นี่แล้วก็ มันก็อยู่ไกลเฮี้ยนของ พี่สาวอีกผู้หนึ่งเนาะครับเนาะย่านลำมันหักลงไปใส่ เนี่ยครับทางเขาอีปูเขาก็ได้เขามาจากถนนใหญ่ครับอันนั้นก็วัดกำแพงวัด เขามาในนี้ครับ เพิ่นก็สิ ล้อมไปเมื่อเดียวนะครับเปลี่ยนพื้นที่สี่เหลี่ยม ในอีปูเฮามันก็สิได้เปลี่ยนสัดเป็นส่วน เป็นตะเบิงตะแง่ง แต่ว่า ถนนนี่ซึ่งเป็นมันตัดผ่าน ตัดผ่านหนาอีปูมานี่ครับนี่ อันนี้มันบ่ปิดดอกครับแต่ว่าถนนเส้นนี้เนี่ย ลัดไป ข้างบ้านพี่สาวนี่ สิปิดบ่ปิดกะจังสิคุยกับ พี่สาวอีกทีนึงเราก็สิคุยกับทาง ผู้นำเฮาเราก็ทางคณะกรรมการทางผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นนำเนาะครับ เพราะว่ามันมันกะ อันนี้มันก็เป็นที่ส่วนบุคคลอยู่เนาะพี่น้องแล้วก็ กลางค่ำกลางคืนมาเสีย วัยรุ่นว่าหยังก็มักเที่ยวเส้นนี้ครับ เฮาสิเฮ็ดแบบปิดเปิดได้เฮ้ยเฮ้ยสิปิดตายเลยก็จังจังคุยกันครับ นะครับมันก็สิไปนี่ละ ก็ต้องทำความสะอาดตรงนี้ออกน้ำครับ นี่แหละครับบรรยากาศอยู่ไออีปู พาพี่พาน้องเข้ามาเอาบรรยากาศอยู่น้ำอีปูมื้อนี้ก่อนสิไปทำการทำงานกะมาเกียดใกล้เกียดกาก็เลยแวะพาพี่พาน้องเข้ามา เบิ่งบรรยากาศอยู่อีปูครับเอาสามที่สิขอตัวขออนุญาตไปหน้าโคก ไปหน้าทงไปเบิ่งเขาเบิ่งน้ำก่อนครับเช้านี้ก็เสียวบรรยากาศอยู่ดอนปูตาไว้ซ้ำนี้ก่อนพี่น้อง ครับท้ายนี้สามทิดก็ขอขอบคุณขอบคุณเนาะครับพ่อแม่พี่น้องเฮาหมดสุขุสุขคนแล้วครับที่เข้ามารับชมคลิปของสามทิดตั้งแต่ต้นจนจบ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกกำลังใจครับฝากเป็นกำลังใจฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ คลิปหน้าสามทิดพาพี่พาน้องไปยังกะจังคอยชมคอยติดตามครับ ครับสำหรับคลิปนี้สามทิดก็เสียไว้ส่ำนี้ก่อนครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ